โอเคครับภาพจำหลายๆครั้งเราจะเห็นต๊อตติแบบโอ้โหใส่เต็มข้อตุ้มทะลุตาข่ายเสียบตาข่ายอย่างสวยงาม แต่การชิปบอลเนี่ยนะครับมันคืออีกหนึ่งคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของเขา จากจำนวนประตูที่มากกว่า300ลูกที่ต๊อตติยิงได้นะฮะเป็นการทำประตูจากลูกชิปเนี่ยนับได้ถึง33ประตูตกอยู่ที่ประมาณ 10-11% ถือว่าเยอะนะฮะฟรานเชสโก ต๊อตติ นักชิปที่แม่นยำที่สุดในโลกครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Footballista ครับโดยผมจิตรกร ศรีคำเครือและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ผมเชื่อว่าหนึ่งในขวัญใจโดยเฉพาะใครๆที่ชื่นชอบในฟุตบอลกัลโช่ serie a ของอิตาลีนะครับหนึ่งชื่อที่ต้องถูกยกย่องก็คือฟรานเชสโก ต๊อตติครับ นี่คือกองหน้าระดับตำนานของโรม่าและทีมชาติอิตาลีและวิธีการยิงของเขาครับมันเป็นประเด็นใหญ่ของเราในวันนี้นั่นคือการยิงแบบลูกชิป หลายครั้งมากครับที่เราเห็นภาพแบบนั้นครับชิปข้ามหัวข้ามตัวผู้รักษาประตูและไม่ใช่แบบในระยะใกล้ๆนะครับมันเกิดขึ้นในตั้งแต่แบบระยะ12หลายังไปถึงระยะ30หลาหรือ ลูกยิงจุดโทษในตำนานในยูโร 2000 ลูกชิปแบบปาเนนกา นั่นคือภาพจำอันยิ่งใหญ่จริงๆครับวันนี้จะมาคุยกันหน่อยครับว่าอะไรคือเหตุผลของเรื่องราวทั้งหมดครับเพราะนี่คือเบื้องหลังของฟรานเชสโก ต๊อตติ นักชิปที่แม่นยำที่สุดในโลกครับ ปี 1993 ครับแฟนๆโรม่านะครับได้รู้จักกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับในวัยแบบย่าง 18 ปีชื่อว่าฟรานเชสโก ต๊อตติถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยนะฮะการลงสนามเป็นตัวจริงของเขาเนี่ยจะคาดหวังให้ไปยืนแบบโอ้เป็นหน้าเป้ายืนสูงยืนค้ำเลยอาจจะลำบากหน่อยและยิ่งตอนนั้นก็ยังมี กองหน้าในระดับเกรด A อยู่หลายคนครับของโรม่านะครับเบลบาโบนะครับดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาดานิเอลฟอนเซกาหัวหอกอุรุกวัยก็ยังยืนขวางหน้าอยู่ จุดเริ่มต้นเลยทำให้ต๊อตติเนี่ยต้องไปออกตัวในตำแหน่งการเป็นกองหน้าตัวต่ำครับยืนอยู่ข้างหลังคู่หัวหอกซึ่งไอ้พื้นที่ตรงนี้แหละครับมันทำให้เขา กลายเป็นตัวสอดเข้ามาในกรอบเขตโทษอย่างมีประสิทธิภาพการเล่นอยู่ข้างหลังกองหน้าจะมีพื้นที่เยอะครับด้วยความที่ต๊อตตินะครับมีเทคนิคดีมีความเร็วสปีดต้นดีนะครับ สามารถหาจังหวะยิงประตูได้ง่ายเพียงแค่เลี้ยงกินตัวสักหนึ่งคน เปิดพื้นที่แล้ว พร้อมยิงทันที เขายิงประตูแรกในเกมอาชีพเนี่ยยิงใส่ทีมฟอร์จาครับจังหวะนั้นต๊อตติเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษเหลื่อมๆมาทางขวานิดๆครับผู้รักษาประตูวิ่งออกมาต๊อตติตัดสินใจชิปบอลข้ามตัวผู้รักษาประตูเข้าไป นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยครับโอเคครับภาพจำหลายๆครั้งเราจะเห็นต๊อตติแบบโอ้โหใส่เต็มข้อตุ้มทะลุตาข่ายเสียบตาข่ายอย่างสวยงาม แต่การชิปบอลเนี่ยนะครับมันคืออีกหนึ่งคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของเขา แล้วก็ลูกยิงใส่ฟอร์จาลูกนั้นครับมันเป็นปฐมบทในการทำให้เขา กลับมาฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเพื่อจะสร้างอีกหนึ่งอาวุธหลักของตัวเองก็คือการชิปบอลเนี่ยแหละครับต๊อตติบอกว่าการฝึกซ้อมสำคัญมากๆครับ บางทีอาจสำคัญเท่าๆกับพรสวรรค์เลยเทียบเท่ากันใน 50-50 ได้เลยสำหรับตัวเขานะครับต่อให้คุณมีพรสวรรค์แต่ไม่มุ่งมั่นในการฝึกซ้อมมันก็เท่านั้นครับมันก็อาจจะได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่สามารถจะยืนระยะได้ยาวนาน แต่ต๊อตติใส่ความเข้มข้นในการฝึกซ้อมเข้าไปด้วย ผสมผสานกับพรสวรรค์ที่ตัวเองมีอยู่ครับ มันเลยทำให้เขาเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ยุค 90 ครับต๊อตติถูกเปลี่ยนตำแหน่งบ่อยครั้งมากครับจากยืนเป็นกองหน้าตัวต่ำนะฮะมาเป็นกองหน้าฝั่งซ้ายในระบบ 4-3-3 ในยุคของเซเดกซีแมนนะฮะหรือขยับขึ้นมาเป็นกองหน้าคู่ในระบบ 4-4-2 ในยุคของฟาบิโอ คาเปโล แล้วก็รวมถึงยุคท้ายๆก็คือเป็นกองหน้าตัวเป้าเลย ในยุคของลูชาโน สปาเลติ และทุกตำแหน่ง เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมนำเทคนิคในการสอดเข้าไปกรอบเขตโทษการใช้เทคนิคการเลี้ยงกินตัวดึงจังหวะหลอกผู้รักษาประตูแล้วก็ยิงประตูในระยะไกลรวมถึงการชิปบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูด้วยครับมีการเปิดเผยนะครับจากจำนวนประตูที่มากกว่า300ลูกที่ต๊อตติยิงได้นะฮะเป็นการทำประตูจากลูกชิปเนี่ยทั้งใกล้และไกลนับได้ถึง33ประตู ถ้าเราคิดเป็นอัตราส่วนแบบเร็วๆนะฮะจากประตูทั้งหมดตกอยู่ที่ประมาณ 10-11% ถือว่าเยอะนะฮะถือว่าเยอะเลยแหละนะครับ แล้วลูกชิปส่วนใหญ่ของเขาอะนะครับไม่ใช่เป็นการเลี้ยงหลบ 2-3 คนแล้วเข้าไปยิงในระยะใกล้ แต่มันจะเป็นแบบลูกชิปจังหวะเดียวในตอนที่เขาทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษหรือการแต่งบอลเพียงไม่กี่จังหวะเพื่อหาพื้นที่ในระยะแบบนอกกรอบเขตโทษ25 หลา 30 หลา ทำมาหมดแล้วครับ ในการชิปบอลในระยะไกลแทบทุกครั้งครับต๊อตติจะใช้การแตะบอลเพียงไม่กี่จังหวะครับแล้วก็เงยหน้ามองผู้รักษาประตู หาเหลี่ยมหามุมก่อน แล้วก็เสี้ยววินาทีตรงนั้นครับตัดสินใจอย่างฉับพลัน ก่อนที่ผู้รักษาประตูจะรู้ตัวก็บอลข้ามหัวเช็ดคานเข้าประตูไปแล้ว ต๊อตติเล่าให้ฟังว่าจำลูกแรกได้ครับจำลูกแรกในการชิปได้เลยครับมันเกิดขึ้นในเกมที่เจอกับปาม่าครับ ฤดูกาล 97-98 ซึ่งผู้รักษาประตูของปาม่าในยุคนั้นคือ จานลุยจิ บุฟฟอนนะครับ กำลังโดดเด่นเป็นดาวรุ่งขึ้นมาเลย ต๊อตติเลี้ยงบอลขึ้นมาจากตำแหน่งมิดฟิลด์ครับแล้วคิดตั้งแต่ต้นเลยครับว่า จังหวะที่เลี้ยงบอลเข้าไปนะฮะ ถ้าบุฟฟอนขยับออกมาจากเส้นเมื่อไหร่เนี่ย จะชิปบอลข้ามหัวทันที และบุฟฟอนก็ขยับออกมาจริงๆครับ แล้วมันก็เป็นไปตามที่ต๊อตติจินตนาการในหัวเลยครับเขาก็ชิปบอลข้ามหัวหนึ่งในนายทวารที่ดีที่สุดของโลกนะครับเสียบตาข่ายเข้าไป อย่างที่บอกครับ จากจำนวนประตูทั้งหมดที่เขายิงได้เนี่ยมาจากลูกชิปถึง 10% ครับเหตุผลข้อแรกคือการซ้อมอย่างหนักซ้อมจนชำนาญ และเหตุผลที่2ก็คือ ต๊อตติบอกว่าสิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือ หัวใจครับ หัวใจที่ต้องกล้าหาญหัวใจที่ต้องกล้าตัดสินใจเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ย มันสอนกันไม่ได้มันอยู่ที่สัญชาตญาณของแต่ละคน เพราะว่าการเล่นแบบยากๆแบบนั้นครับทุกคนรู้ดีครับใครที่เล่นฟุตบอลนะครับ ถ้ายิงเข้าก็แน่นอนครับได้รับคำชื่นชมสรรเสริญเยินยอกันไปแต่ถ้าพลาด เรียบร้อยครับกลายเป็นสุนัขทันทีครับ เล่นยากทำไมจะทำตัวเหนือทำไมยิงง่ายๆก็ได้ทำไมไม่ทำ มันเป็นแบบเส้นบางๆเล็กๆครับที่ทำให้นักเตะที่ดีคนหนึ่งจะก้าวข้ามไปเป็นนักเตะระดับโลก หัวใจสำคัญมากครับหัวใจที่กล้าหาญกล้ารับผิดชอบถ้ามันพลาดขึ้นมา แล้วคุณยังแข็งแกร่งพอหรือเปล่าที่จะเดินหน้าแล้วก็ทำแบบเดิม ซึ่งต๊อตติเป็นแบบนั้นครับ ถ้าสมาธิไม่นิ่งพอมีแรงกดดันเข้ามา มันทำให้เป๋ได้ง่ายๆครับและถ้าเราเปรียบเทียบว่าเฮ้ยตอนซ้อมทำได้แข่งจริงทำไมทำไม่ได้ต๊อตติบอกว่าคนละเรื่องครับบรรยากาศในการซ้อมกับแข่งจริงนี่คนละเรื่องเลยแตกต่างกันมากลงเล่นเกมจริงยิ่งกดดันครับ มันขึ้นอยู่กับใจของคุณเองนะฮะหลายคนบ่นว่าการยิงจุดโทษมันจะเป็นอะไรที่ง่ายนะฮะแต่จริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยครับ เมื่อคุณไปยืนอยู่ตรงนั้นยืนอยู่ปากประตูนะฮะ ความรู้สึกมันจะเหมือนว่าประตูมันเล็กลงทันที คราวนี้วัดกันเลยครับว่าหัวจิตหัวใจเนี่ยคุณแข็งแกร่งขนาดไหนในหัวมันจะตีกันเลยฮะก่อนที่จะวิ่งออกไปแล้วยิงเปลี่ยนทางดีไหมเปลี่ยนมุมดีหรือเปล่าเฮ้ยหรือว่าจะยิงทางนั้นดีหรือจะยิงแบบไหนดีเพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ครับ วางแผนแล้วเชื่อมั่นตัวเองแล้วทำ อย่างที่ตัวเองคิด จริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นความลับหรือเคล็ดลับอะไรนะฮะมันเป็นทุกเรื่องที่ทุกคนรู้ดีครับเพียงแต่ว่าใครทำได้หรือใครทำไม่ได้ และถ้าเราจะพูดถึงตำนานลูกชิปของต๊อตตินะครับแน่นอนครับมันคือ ลูกยิงแบบปาเนนกาในยูโร 2000 นั่นคือการยิงแบบ masterpiece อย่างชัดเจนครับยูโร 2000 เนี่ยเนเธอร์แลนด์กับเบลเยียมเป็นเจ้าภาพร่วมครับอิตาลีช่วงนั้นก็อุดมไปด้วยนักเตะในระดับแบบโอ้โห big name ทั้งนั้นนะฮะ ทุกคนล้วนแต่เป็นของจริงทั้งหมดมันถึงขั้นว่าขนาดต๊อตตินะฮะที่ใส่เบอร์ 10 เป็นประจำในทีมโรม่ายังไม่สามารถใส่เบอร์ 10 ได้เลยครับ ในทีมชาติอิตาลีเพราะว่ามีอเลสซานโดร เดลเปโรใส่เบอร์ 10 อยู่แล้วอิตาลีฝ่าฟันในรอบแบ่งกลุ่มแบบไม่ได้ยากเย็นครับ9แต้มเต็มเลยครับชนะตุรกีเบลเยียมและสวีเดนมาถึงรอบ8ทีมสุดท้ายก็ชนะโรมาเนียแบบสบายๆครับ 2-0 ซึ่งเกมนั้นเนี่ย ต๊อตติยิงเปิดหัวได้ด้วย จนกระทั่งมาถึงรอบรองชนะเลิศครับว่ามันเป็นเกมที่หินที่สุดในทัวร์นาเมนต์ของพวกเขา เพราะเจอกับเนเธอร์แลนด์หนึ่งในเจ้าภาพร่วมครับ ซึ่งเนเธอร์แลนด์ในยุคนั้นก็โอ้โห มากันแบบ big name เลยครับโดยเฉพาะผู้รักษาประตูอย่างเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ในรอบน็อกเอาท์แบบนี้นะครับโอกาสที่มันจะยืดเยื้อไปถึงการดวลจุดโทษเป็นไปได้สูงครับเพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างการซ้อมครับก็เลยต้องมีการซ้อมยิงจุดโทษไปด้วยครับ ตอนนั้นมีการวางมือสังหารไว้เกือบหมดแล้วครับลุยจิ ดิเบียโจ ปาโล มาดินี อเลสซานโด เดลปิเอโร จานลูกา เปซอตโต แล้วก็ซ้อมไปยิงกันไปต่างคนก็เอามุมที่ตัวเองถนัดยิงเอาชัวร์ไว้ก่อนเสียบเสา เล่นมุมสูงเสียบสามเหลี่ยมอะไรก็ว่าไป จนกระทั่งมาถึงต๊อตติครับในการซ้อมต๊อตติเล่าให้ฟังว่าในช่วงการซ้อมวันนั้นเนี่ยคุยกับเพื่อนร่วมทีมหลายคนครับปาโล มาดินี อเลสซานโด เนสตา ลุยจิ ดิเบโจ ก็ลั่นวาจาไว้เลยครับ บอกพวกเขาก่อนเลยว่าถ้าต้องดวลกันจริงๆนะฮะจะชิปใส่เอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ชิปไปตรงกลางประตูเลย เพื่อนร่วมทีมก็ตกใจครับเฮ้ยจริงเหรอมึงจะเอางั้นจริงเหรอคราวนี้ทุกคนก็เริ่มแบบโน้มน้าวครับเฮ้ยอย่าเลยเกมสำคัญนะเหตุผลหลากหลายเริ่มมา เสี่ยงไปอย่าทำเลยอย่ายิงแบบนั้นเลย นะ จนได้มาถึงเกมแข่งขันจริงครับมันก็เป็นไปอย่างที่หลายๆคนคาดไว้ ขับเคี่ยวอย่างสูสีมากนะฮะแต่ยิงประตูก็ไม่ได้ครับยื้อไปจนถึงการต่อเวลาพิเศษจนกระทั่งจบยังหาผู้ชนะไม่ได้ ก็ต้องดวลจุดโทษวินาทีตรงนั้นนะครับระหว่างพักแล้วก็พูดคุยดื่มน้ำให้กำลังใจกันนะครับต๊อตติก็พูดคำเดิมอีกเฮ้ย จำได้ไหมตอนที่ซ้อมกันกูบอกว่าเดี๋ยวกูจะชิปตรงกลางประตู เดี๋ยวจะยิงแบบนั้นเลย เสร็จปึ้งตรงนี้ครับ เพื่อนตกใจหนักเข้าอีกโดยเฉพาะลุยจิ ดิเบโจครับหันมาแบบตะคอกใส่เลยว่าอีห่าเอ้ย มึงบ้าหรือเปล่าถ้ามึงยิงพลาดขึ้นมานะกูฆ่ามึงแน่ อะไรประมาณนั้น คราวนี้ก็มาถึงสถานการณ์ที่มันบีบหัวใจจริงๆครับ ต๊อตติรับหน้าที่เป็นมือสังหารคนที่3ต่อจากดิเบโจแล้วก็เปซอตโตเขาบอกว่าดวลกับฟานเดอร์ซาร์เนี่ยเห็นเลยครับว่านายทวารคนนี้มันทำให้ ประตูเนี่ยเล็กลงจริงๆด้วยความสูงในระดับ197เซนติเมตร รูปร่างสูงโปร่งแขนขายาวเหลือเกิน แค่กางมือออกมาเนี่ยก็ดูแบบประตูมันเล็กลง แต่ต๊อตติบอกว่านั่นแหละครับคือเหตุผล ที่เขาตัดสินใจยิงชิปไปตรงกลางประตู เพราะถ้ายิงไปเข้ามุมเนี่ย โอกาสเป็นไปได้ครับถ้ามันผิดเหลี่ยมผิดองศาต่างๆเนี่ย ด้วยความยาวของฟานเดอร์ซาร์นะครับ มันอาจจะทำให้เขาเนี่ยสามารถปัดหรือว่าป้องกันลูกยิงนั้นได้ เขาเลยตัดสินใจตรงนั้นเลยครับอ่ะวัดใจปาเนนก้าชูตเลย ชิปเข้ากลางประตูไปเลยต๊อตติบอกว่าถึงเวลาตรงนั้นเนี่ยคุณต้องมั่นใจครับสิ่งสำคัญก็คืออย่าไปคิดว่ามีคนจำนวนมากจับตาอยู่หรือมีคนจำนวนล้านๆคนคอยดูคุณอยู่ ให้คิดซะว่ามันแค่เป็นการแบบพนันขันต่อกับเพื่อนเวลาอยู่ในผับแค่นั้นเองเป็นการดวลกับคนสองคนแค่นั้นเอง แล้วจงมั่นใจตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองคิดอย่าเป๋ลุกลี้ลุกลนและสุดท้ายเขาก็วิ่งเข้าไป กับสถานการณ์ที่บีบคั้นกดดันที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งของเขาครับและเขาก็ทำได้สำเร็จครับ ลูกนั้นนี่คือแบบโอ้โห สมบูรณ์แบบมากๆถ้าเราประมวลผลออกมานะครับ ด้วยบทบาทด้วยแววตาด้วยบุคลิกของเขานะครับด้วยทัศนคติของเขานะฮะต๊อตติชัดเจนอยู่แล้วครับฝึกซ้อมที่ดีมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม มีหัวใจที่กล้าหาญ ถ้าเราจะย่อยออกมามันอาจจะเป็น3ข้อนี้ครับที่เป็นสิ่งสำคัญทำให้เขาเนี่ยกลายเป็น masterpiece ในเรื่องของการชิปบอลเข้าประตู แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับมันกลั่นกรองออกมาแล้วขึ้นอยู่กับแนวความคิดว่าช่วงเวลาตรงไหนควรใช้หรือไม่ควรใช้ผมว่าตรงนี้สำคัญครับท้ายสุดของบทสัมภาษณ์นะฮะ นักข่าวถามว่าไอ้คำว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยช่วงไหนควรใช้ช่วงไหนไม่ควรใช้เนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณหรือเปล่าในการทำให้คุณตัดสินใจทำแบบนี้ต๊อตติก็ยอมรับครับว่าถ้าคุณจะพูดแบบนั้นก็ใช่ครับมันอาจจะเป็นสัญชาตญาณของผมเองครับ 100% เต็มแต่มันเป็นสัญชาตญาณที่ไม่เหมือนคนอื่นสัญชาตญาณที่กล้าหาญกล้าจะรับผิดชอบถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาและไม่หวั่นเกรงกลัวต่อความกดดันใดๆและทั้งหมดนี่แหละครับ คือเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้ฟรานเชสโก ต๊อตติเป็นนักชิปบอลที่แม่นยำที่สุดในโลกครับ อีกหนึ่งประเด็นนะฮะของเจ้าชายหมาป่าคนนี้ครับผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะหยิบจับประเด็นมุมไหนมาเล่าให้ฟังเนี่ยต๊อตติมีเรื่องเล่าเยอะมากครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเอาไปซ้อมต่อ ไปเล่นแบบต๊อตติดูครับว่าเฮ้ยถ้าชิปบอลแบบปาเนนก้าหรือชิปบอลจากนอกกรอบเขตโทษเนี่ย ทำได้ดีอย่างต๊อตติหรือเปล่า ลองดูครับลองดู คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับสำหรับเรื่องนี้คิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะฮะทุกช่องทางของเราย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะ YouTube Facebook Twitter Instagram ครับรวมถึงช่องทางใน podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify และก็ Apple Podcast ครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast